ถ้าวันหนึ่ง ความโชคดีของคุณ ไม่ได้มาจากดวง แต่เป็นผีที่เล่นพนันแทนคุณทุกตา และคืนที่คุณแพ้ คือคืนที่ผี จะมาทวงชีวิตคืน เขาไม่รู้ว่าการนั่งลงที่โต๊ะพนันโต๊ะนั้น ไม่ใช่เดิมพันด้วยเงิน แต่เดิมพันด้วยชีวิตจริงๆ กดดูให้จบ เพราะตอนที่ไฟในคาสิโนกระพริบ คือวินาทีที่ผีตัวนั้น ยืนอยู่ข้างหลังเขาพอดี สปอยหนัง เขาคือผีพนันที่ดวงดีที่สุดในโลก ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศพุ่งผ่านต้นคอของเขา เหมือนมือเย็นเฉียบที่ลูบผิวเบาๆ ไฟนีออนบนเพดานสั่นพร่า เหมือนเต้นตามจังหวะลมหายใจของใครบางคนที่มองอยู่ เสียงชิปกระทบโต๊ะดังแกร่ง สะท้อนก้องในหัวของเขาจนแทบฟังอะไรไม่ออก ผู้คนรอบข้างส่งเสียงเชียร์ แต่ไม่มีใครรู้ว่าหัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บไปทั้งอก เขานั่งลงตรงโต๊ะพนัน ที่นั่งประจำซึ่งเขาไม่เคยเลือกเอง เหมือนมันเลือกเขา ไพ่ใบแรกถูกเปิด กลิ่นกระดาษเก่าๆเหมือนโชยออกมา แต่มันไม่ใช่กลิ่นของไพ่ มันคือกลิ่นเดียวกับวันที่เขาเห็นเหตุการณ์นั้น ฝ่ามือของเขาเริ่มชื้น เหงื่อไหลลงมาตามข้อมือช้าๆ ทั้งที่อากาศในคาสิโนเย็นจนแทบแข็ง ภาพรอบตัวเริ่มเบลอ แสงสีทองจากเครื่องสล็อตลุกวาบ ราวกับแสงวาบของแฟลชถ่ายศพในตรอกเมื่อหลายปีก่อน เขากลืนน้ำลาย แต่ลำคอแห้งผาก เหมือนกลืนความกลัวลงไปทีละก้อน ไพ่ใบที่สองถูกเปิด คนรอบข้างร้องฮือด้วยความตื่นเต้น แต่เสียงของพวกเขาเหมือนถูกกลบด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงที่เขารู้ดีว่าไม่มีใครในนี้เป็นเจ้าของ เขาหันไปมองมุมห้อง ตรงเก้าอี้ตัวที่ไม่มีใครนั่ง แต่เก้าอี้กลับแกว่งเบาๆ เหมือนมีใครลุกขึ้นเมื่อครู่ ความเย็นพุ่งขึ้นมาตามกระดูกสันหลัง จนเขานั่งตัวตรงโดยไม่ตั้งใจ ดีลเลอร์ส่งไพ่ใบสุดท้าย ปลายนิ้วของดีลเลอร์สั่นเล็กน้อย เหมือนเขาเองก็สัมผัสบางอย่างเหมือนกัน เขากดชิปลงบนโต๊ะ แรงกระแทกทำให้โต๊ะสถาน เสียงกังวานนั้นวิ่งไปทั่วพื้นห้อง เหมือนแรงสั่นจากฝีเท้าที่เดินผ่านหลังเขา เขาไม่กล้าหันไป แต่ลมหายใจเย็นเยียบก็ยังพุ่งใส่ต้นคอ เหมือนคนที่ยืนอยู่ด้านหลังเอียงหน้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟเหนือโต๊ะกระพริบอีกครั้ง สว่างวาบ แล้วก็มืดลงเพียงเสี้ยววินาที ในจังหวะนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบ เสียงที่ดังใกล้จนได้ยินลมหายใจ ตาต่อไป ฉันจะเอาคืนทั้งหมด หัวใจเขาแทบหยุดเต้น เพราะเสียงนั้น ไม่ใช่เสียงของคนเป็น และมันคือเสียงเดียวกับคืนสุดท้าย ที่ชายในตรอกตะโกนใส่หน้าเขา ก่อนร่างนั้นจะนิ่งสนิทใต้แสงไฟกระพริบ เขาชะงัก ไพ่ในมือเริ่มสั่น ราวกับมันหนักขึ้น เหมือนมีมืออีกคู่กำลังจับทับอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกัน เสียงหัวเราะเบาๆลอยคลุมทั้งโต๊ะ กลิ่นธูปลอยเข้ามาในอากาศ แม้ที่นี่จะไม่มีใครจุดมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว และเขารู้ทันที ว่าตานี้ ไม่ใช่การพนันธรรมดาอีกต่อไป ไพ่ในมือยังคงหนักเหมือนก้อนหิน เหมือนแรงบีบของบางสิ่งที่ไม่ยอมให้เขาปล่อย นิ้วของเขาแข็งค้าง เส้นเลือดบนหลังมือปูดขึ้น คล้ายถูกบังคับให้จับไพ่แน่นกว่าเดิม เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ แสงไฟเหนือโต๊ะยังคงกระพริบ คล้ายจะดับทุกครั้งที่เขาหายใจ ผู้เล่นรอบข้างเริ่มมองเขาด้วยสีหน้าประหลาด พวกเขาเห็นบางสิ่ง ไม่ใช่สิ่งที่เขาเห็น แต่เป็นเงาบางอย่าง ที่ยืนทาบอยู่ด้านหลังเขาอย่างชัดเจน เงานั้นสูงกว่าคนทั่วไป คอเอียงเล็กน้อยเหมือนถูกกระชาก และแขนทั้งสองห้อยผิดรูป เหมือนมันไม่มีข้อต่อเหลืออยู่แล้ว เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เบาเหมือนลมหายใจ แต่ฟังชัดในหัวของเขา โต๊ะนี้ ฉันตายตรงโต๊ะนี้ เพราะนาย หัวใจเขาบีบแน่น ดวงตาเริ่มพร่า แต่ยังเห็นเงานั้นชัดเจน แม้มันจะไม่สะท้อนในกระจกข้างห้องเลยก็ตาม ดีลเลอร์ชะงักมือ ค่อยๆถอยออกเล็กน้อย ราวกับรู้ว่าความเย็นแปลกประหลาดนั้น ไม่ได้มาจากเครื่องปรับอากาศ เขาพยายามหายใจลึก แต่ลมหายใจเหมือนติดอยู่ที่กลางอก หนัก และเย็น เหมือนมีน้ำแข็งก้อนใหญ่ทับอยู่ เขาค่อยๆเปิดไพ่ในมือ ปลายนิ้วสั่นจนไพ่เกือบหลุด ตัวเลขบนไพ่ชัดเจน แต่มันมีบางสิ่งผิดปกติ ตัวเลขถูกขูดเป็นรอย เหมือนมีคนใช้เล็บยาวๆขูดจนเป็นลายลึก และตรงขอบไพ่ มีคราบดำเหมือนเขม่า มีกลิ่นเผาไหม้อ่อนๆตามมา ลมหายใจเย็นจัดเป่าตรงใบหูของเขา จนขนอ่อนลุกทั้งตัว เขาได้ยินเสียงกระซิบ ชัดขึ้น หนักขึ้น เหมือนคนยืนชิดติดกันจนไหล่สัมผัส คืนแรก นายชนะ เพราะฉันผลักให้ไพ่ของนายขึ้นหน้าโต๊ะ เขานิ่ง ความจริงเริ่มไหลกลับเข้ามาในหัว ทีละภาพ ทีละเหตุการณ์ คืนที่เขาเริ่มรวย คืนที่เขาชนะทุกโต๊ะ คืนที่เขาเห็นเงาคนเดินผ่านหลังเสมอ คืนที่มีลมเย็นพัดมาทางเดียวกันทุกครั้ง แม้ประตูจะปิดสนิท มันไม่ใช่ความบังเอิญ ไม่ใช่ดวงดีอย่างที่ทุกคนคิด มีใครบางคนกำลังเล่นพนันแทนเขา อยู่กับเขา ทุกตา และคนนั้นไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้ว เงาด้านหลังขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีก กระดูกคอของมันขยับดังกรอบแกรบ เหมือนกำลังหันหน้าเข้ามาประชิดแก้มเขา แสงบนโต๊ะสั่นวูบ ในเงามืดนั้น เขาเห็นดวงตาข้างหนึ่งของมัน สีดำสนิท แต่เหมือนมีไฟอ่อนๆลุกอยู่ข้างใน เสียงกระซิบดังใกล้จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงเสียดสีของฟัน คืนนี้ ฉันจะไม่ช่วยอีกแล้ว ฉันจะให้โต๊ะนี้ตัดสิน ว่านายควรอยู่ หรือควรลงไปแทนฉัน มือเขาชา ปลายนิ้วเย็นราวกับจุ่มลงในถังน้ำแข็ง แขนทั้งข้างหนักขึ้น เหมือนมีใครทิ้งน้ำหนักลงมาทับ ไพ่บนโต๊ะถูกผลักเบาๆ เหมือนมีมืออีกคู่เลื่อนมันออกจากกอง ต่อหน้าทุกคน ทั้งที่ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้น เสียงรอบข้างเงียบลง ผู้คนเริ่มลุกออกจากเก้าอี้ ราวกับรู้ว่าบางอย่างในโต๊ะนี้ ไม่ใช่ของมนุษย์ เขากลืนน้ำลาย คอแห้งจนเจ็บ แต่ต้องยกไพ่ขึ้นเพื่อตัดสินตานั้น ไพ่ในมือยังสั่น และเงานั้น ยังยืนอยู่ด้านหลังเขา เข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ตรงปลายหูเขา เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ชัดเจน หนักแน่น และเย็นถึงกระดูก ตานี้ หากนายแพ้ นายจะตามฉันลงไป และในวินาทีนั้นเอง โต๊ะทั้งโต๊ะสั่นเหมือนมีใครทุบจากข้างใต้ จนไพ่ทุกใบกระเด็นขึ้นจากพื้นโต๊ะพร้อมกัน เสียงไพ่ที่กระเด็นขึ้นจากโต๊ะดังแผ่ว แต่กลับก้องในหัวเขาเหมือนเสียงระเบิดใต้ดิน ไพ่ลอยขึ้นช้าๆ ช้ากว่าที่ควรจะเป็น เหมือนเวลาในห้องนี้ถูกยืดออก ถูกบิด ถูกดึง ราวกับบางสิ่งกำลังควบคุมมัน ผู้เล่นที่ยังไม่ทันลุกหนี จ้องภาพตรงหน้าด้วยดวงตาเบิกกว้าง พวกเขาเห็นไพ่ทุกใบหยุดค้างอยู่กลางอากาศ เหมือนถูกเชือกที่มองไม่เห็นแขวนเอาไว้ อากาศเริ่มเย็นลงจนเห็นลมหายใจเป็นไอสีขาว ทั้งที่นี่ไม่ควรมีความเย็นขนาดนี้เลยแม้แต่น้อย เสียงฝีเท้าเบาๆเดินวนรอบโต๊ะ ไม่ใช่เสียงเดินของมนุษย์ ชา ลาก เหมือนเท้าที่เคยหักและยังไม่เข้าที่ กลิ่นเหม็นไม่จากไพ่เริ่มแรงขึ้น คล้ายกลิ่นเสื้อไม่หลังโดนไฟจุด กลิ่นที่เขาเคยได้กลิ่นคืนนั้น คืนที่ชายในตรอกตะโกนคำสุดท้ายก่อนร่างเขาจะล้มลง เขาขยับคอไม่ได้ เหมือนกระดูกถูกล็อกไว้ด้วยมือเย็นๆ ที่มองไม่เห็น ไพ่บนอากาศค่อยๆหมุน ทีละใบ ทีละใบ เหมือนถูกจัดเรียงโดยใครสักคนที่ยืนอยู่บนโต๊ะ แสงไฟกระพริบแรงขึ้น เหมือนกำลังจะดับ ทุกครั้งที่แสงดับ เงาของมันจะเข้าใกล้เขามากขึ้นอีก ครั้งแรกเงาของมันอยู่ด้านหลัง ครั้งที่สองมันขยับมาข้างไหล่ ครั้งที่สามมันยืนอยู่ตรงข้างแก้ม แค่เพียงแสงกลับมา มันหายวับไป แต่ความเย็นจัดยังเกาะอยู่ตรงที่มันยืน เสียงหายใจชื้นๆของมันลอดมาข้างหู ไม่ใช่เสียงลมหายใจของคนมีชีวิต มันเป็นเสียงหายใจที่ขาดตอน เหมือนลมผ่านซี่โครงที่บุบลงไป นายจำได้ใช่ไหม ว่าคืนไหน ฉันตายเพราะอะไร เขาหลับตาไม่ลง เปลือกตาหนัก แต่เหมือนถูกบังคับให้มองทุกอย่างตรงหน้า ภาพในหัวเขาไหลย้อนกลับมาอย่างรุนแรง คืนฝนตก เขากำลังหนีเจ้าหนี้พนัน ชายคนหนึ่งวิ่งสวนมาขวางทาง เขาผลักแรงเกินไป ร่างนั้นล้มกระแทกเสาไฟ กระดูกคอบิด สายตาเบิกค้าง ก่อนแสงไฟบนถนนจะดับวูบ ร่างที่นอนนิ่งในคืนนั้น ยืนอยู่ตรงหน้าเขาในตอนนี้ ไม่ใช่เป็นความทรงจำ แต่เป็นความจริงที่เกิดขึ้นตามเขามา ไพ่ทุกใบหยุดนิ่งในอากาศ แล้วค่อยๆตกลงโต๊ะอย่างพร้อมกัน ไม่มีเสียงตก ไม่มีแรงกระแทก เหมือนโต๊ะดูดซับเสียงทั้งหมด ไพ่ของเขาหงายอยู่ตรงกลางโต๊ะ สามใบเรียงกัน เป็นไพ่แต้มต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ ไพ่ของเงานั้น ถูกผลักออกมาตรงหน้าเขา เบา และช้า แต่ไม่มีมือคนแตะโดน มันเป็นไพ่แต้มสูงสุด แต่งานสกรีนบนไพ่เหมือนลอกหลุด มีรอยนิ้วสีดำไม่ติดอยู่ตรงมุม รอยนิ้วที่เบี้ยวผิดรูป ยาวผิดสัดส่วน หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงกระแทกในอก แขนข้างหนึ่งเริ่มชา ปลายนิ้วเริ่มเย็นและหนัก เหมือนกำลังสูญเสียความรู้สึกทีละส่วน ชายร่างโปร่งที่โต๊ะข้างๆกระโดดลุกยืน เขาตะโกนขึ้นทันทีด้วยเสียงสั่น โต๊ะนั่นไม่ใช่คนเล่นด้วยแล้ว ออกมาเดี๋ยวนี้ มันไม่ให้ใครชนะสักคน แต่เขาขยับไม่ได้ เหมือนเท้าถูกตรึงไว้กับพื้น เหมือนเงานั้นจับข้อเท้าเขา บีบจนกระดูกฝ่าเท้าเจ็บแปลบ แสงไฟบนเพดานดับอีกครั้ง ห้องทั้งห้องเงียบสนิท มีเพียงเสียงหัวใจของเขา กับเสียงลากเท้าของบางสิ่ง ที่ขยับเข้ามาจากด้านหลังโต๊ะ ลมหายใจเย็นเยียบเป่าคอเขาอีกครั้ง แรงกว่าเดิม เหมือนมันยืนแนบตัวเขา จนไหล่ทั้งสองของเขาเย็นเหมือนไม่ใช่ของตัวเองแล้ว เสียงกระซิบดังในความมืด ค่อยๆชัดขึ้นทีละคำ เหมือนมันกำลังอ่านคำพิพากษา นายแพ้ ถึงเวลาของนายแล้ว ลงมาแทนฉัน ตรงโต๊ะนั่น ข้างล่าง พื้นใต้โต๊ะเริ่มสั่น สั่นแรงขึ้น จนเก้าอี้ขยับเอง จนโต๊ะเหมือนถูกยกขึ้นจากพื้นเล็กน้อย และในเงามืดที่แทบมองไม่เห็น บางสิ่งกำลังดันกระดาษไพ่ของเขา ออกจากขอบโต๊ะ ราวกับกำลังลากเขาให้ก้มลงไปตามมัน ลงไปยังที่ที่มันเรียกว่า ข้างล่าง แสงไฟบนเพดานสว่างขึ้นอย่างช้าๆ เหมือนมีใครค่อยๆหมุนสวิตช์กลับมา ความมืดค่อยๆถอยห่าง แต่ความเย็นยังคงกอดต้นคอเขาแน่น พื้นใต้โต๊ะหยุดสั่น เสียงลากเท้าขาดหายไป เหมือนไม่เคยเกิดขึ้น เขาหายใจแรง เหมือนเพิ่งโผล่ขึ้นจากน้ำลึก มือยังค้างอยู่เหนือไพ่ และเก้าอี้ของเขายังเย็นจนเหมือนแผ่นหิน ผู้เล่นที่เหลือในห้อง ยืนมองเขาด้วยสายตาหวาดกลัว ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้โต๊ะนั้นอีก เขามองไปที่ไพ่ตรงหน้า ไพ่สามใบ แต้มต่ำที่สุด แต้มที่ตัดสินให้เขาแพ้ แต่ไพ่ใบนั้น ตอนนี้สะอาด ไม่มีรอยไหม้ ไม่มีรอยขูด ไม่มีรอยนิ้วผิดรูป เหมือนไม่มีเหตุการณ์ใดเพิ่งเกิดขึ้นเลย เขาหันไปทางด้านหลัง ที่เมื่อครู่เคยมีเงายืนอยู่ แต่ตอนนี้มีเพียงช่องว่างว่างเปล่า เงาบนพื้นก็ไม่มี แม้แต่กลิ่นธูปก็หายไปทั้งหมด เขาลุกขึ้นช้าๆ ขาอ่อนเหมือนจะทรุด แต่ต้องก้าวออกจากโต๊ะนั้นให้เร็วที่สุด ดีลเลอร์ที่ยืนหน้าซีดเอ่ยเสียงเบา ราวกับกลัวว่าบางอย่างยังฟังอยู่ คุณ ออกไปจากที่นี่เถอะครับ โต๊ะนั้น ไม่ใช่ใครก็เล่นได้ เขาไม่ตอบ เพียงเดินผ่านผู้คนไปอย่างช้าๆ เสียงในห้องคาสิโนกลับมาเป็นปกติ ชิปกระทบโต๊ะ เสียงดนตรี เสียงผู้เล่นหัวเราะ แต่ทุกคนแอบมองเขา เหมือนเขาเพิ่งรอดจากอะไรบางอย่าง เมื่อถึงประตูทางออก ลมอุ่นจากข้างนอกพัดเข้ามากอดตัวเขา ต่างจากความเย็นในคาสิโนโดยสิ้นเชิง เขาหยุด หันกลับไปมองโต๊ะพนันตรงกลางห้องเป็นครั้งสุดท้าย ไฟบนเพดานกระพริบสองครั้ง ช้า และสม่ำเสมอ เหมือนมีใครกำลังบอกลา หรืออาจกำลังเตือน เขากลืนน้ำลาย แล้วหันหลังเดินออกจากประตู ระหว่างที่ก้าวออกมา เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆตามหลังมา เบามาก ราวกับลมหายใจสุดท้ายของใครบางคน ชนะหรือแพ้ ไม่สำคัญ แต่โต๊ะนี้ยังติดค้างอีกหนึ่งคน เขาหยุดชั่วครู่ หัวใจเต้นแรงขึ้น แต่ไม่ได้หันกลับไป เขาเดินต่อ ตรงไปยังถนนที่มีแสงไฟอุ่นๆ และเสียงผู้คนที่ยังมีชีวิต ทิ้งไว้เพียงโต๊ะพนันด้านใน ที่รอผู้เล่นคนใหม่ ในคืนที่ไฟกระพริบอีกครั้ง เรื่องราวของชายผู้ดวงดีที่สุดในโลก จบลงไม่ใช่เพราะโชคหมด แต่เพราะเขาตัดสินใจเดินออกมา ก่อนที่โชคนั้น จะพาเขาลงไปนั่งแทนใครอีกคน ใต้โต๊ะที่ไม่มีวันดับไฟ